สวัสดีครับโอ้ มาครับมาเล่นน้ำคลองเลย กินตำปลาครับ หนูคลองบ้านนันยุ่งครับ นี่ ตำปลาตำปลาเสียบ วันนี้มีตำปลากุ้งเผาโอ้ยหนึ่งกุ้งหนึ่งกุ้งกล้ามกราม <laughs> ลืมคิดว่า ครับ ซื้อตำปลามา แถวนี้บ้านหมู่บ้านนี่มีตำปลาขายครับแถวๆนี้ สุดยอดเลย ขาดไปได้แล้วนะ อาหารสุดโอชะ มาครับมา อาบน้ำคว้างเงิน ไข่ห่อนครับ อาบน้ำคว้างน้ำ ไข่ห่อนไข่ห่อน ห่อนไร แม่ค้าว่าบ่มีบักหอยมือเนี่ยใส่กากหมูแทนตำปลา นี่ครับ แซ่บเพื่อเก่าเนี่ย น้ำกว้างเริ่มลดลงหน่อยครับ มันถือช่วง แรงกะขี่รถเล่นในเมืองกับสินเบิ่งเขาเล่นสงกรานต์ มื้อนี้ไม่กุ้งพร้อมแล้วมื้อนี้เริ่มอยู่ป่ะ กุ้งก็มีครับ กุ้งเผา เฮ้ยมันกุ้งเผาหนึ่งกุ้ง กุ้งกล้ามกรามครับ กุ้งกล้ามกราม เก็บรักษาไว้กินกับ ส้มตำ โอ้โห นึ่งแล้วนะเนี่ย คนเล่นน้ำนี่ครับแถวๆนี่ เป็น FC กับพ่อ FC FC ก็หลายอยู่ เล่นแถวน้ำคลอง ขี่รถผ่านมา FC นั่งอยู่ฝั่งน้ำหุ่น เขาพากันกินเบียร์กินเหล้า ขี่รถผ่านมาเขาเอิ่นใส่ผมอยู่ครับนายอันนายอันว่าสั่นเขาว่า เขาสิชวนไปกินเบียร์กินเหล้าบ่ไปนะ เมื่อกี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาเมื่อกี้อยู่ มาถ่ายคลิปอยู่ว่าสั่นเขาถามผมก็เลยว่าแม่นนั่น สิเอิ่นไปกินเบียร์กินเหล้าผมบ่ไปซั่นดอก อันนี้แถวนี้มันบ้านโนนยูงครับแต่ว่าเขาคนแถวนี้ก็ FC ผมก็หลายอยู่ ครับ สวัสดีครับผม ตำปลามากๆครับ ซื้อมานี่ หลังจากเขา ซื้อน้ำแข็งปั้นมาแล้วครับเมื่อกี้กินน้ำแข็งปั้นมาแล้ว มากินตำปลาตัวมาเล่นน้ำคลอง ครับโอ้สุดยอดเลย คลองน้ำมันยุ่งครับนี่ อาบน้ำครับอาบน้ำค่ายห่อน เล่นน้ำคลองค่ายห่อนครับ ซื้อตำปลาในบ้านยุ่งเนี่ย อยู่แถวนี้แถวบ้านยุ่งครับ แถวนี้ ตำป่าตำป่า แซ่บๆน้ำกันนะครับพ่อพี่น้อง มาเล่นน้ำคลองผู้เดียวมื้อนี้ FC อีกแล้วด้านหลัง เขาบอกครับว่าเห็นบ่าวอันกินตำปลานะ บอก FC มาขอถ่ายรูปนะ นั่นซุ่มอยู่ด้านหลังครับ <laughs> ก็มาเล่นน้ำคว้างกัน เห็นบ่ครับ ขี่รถกระบะ ขี่รถกระบะมา เพราะเมื่อกี้ผมกินน้ำแข็งปั้นเมื่อกี้ ผม ขนาดเลย แก้ห่อนไข้ห่อนเลย <laughs> น้ำแข็งปั้นร้านนี้ครับ เพิ่นอยากให้ไปโปรโมทให้มาแตหลายมื้อละ น้ำแข็งปั้นร้านนั้นที่ผมไป หยอดเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญดูนะร้านเพิ่นมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญพร้อมครับ หยอดเท่า15 บาทก็ซักได้ ผมก็ไปซักผ้าที่ร้านเราประจำนะ <coughs> ร้านที่ผมไปซื้อน้ำแข็งปั้นกันครับเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ อยู่ในเพื่อนตลาดบ้านโคก
มันตื้นลูก เล่นได้หรือเปล่า มันตื้นมันตื้นตรงนี้น่ะ อันบ้อนเอาเสือกับอันกระเป๋ามาให้แม่ เสือกับกระเป๋า เสือตากอยู่แล้วก็กระเป๋าเอาไว้แล้วเอาของให้เราเอามาส่งเรา
ก็สิเล่นน้ำคลองให้เบิ่งครับ เอากุ้งมานำเยอะครับเป็นกุ้ง อ่ะกามหนึ่งกุ้งไหม ครับ กุ้งกามหนึ่งกุ้งครับ หนึ่งมาแล้วหนึ่งกุ้งกาม กุ้งกาม มาเด้อกินน้ำกันเด้อ กินน้ำกันเด้อผู้สาว ผู้สาวมักเด้อเนาะ <laughs> กินน้ำกัน คือมักแต่ว่า จีบได้บ่ล่ะนี่ <laughs> ฮะ FC ครับ FC
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับไอ้
FC ครับ FC
ครับกินตำปลากันได้
ครับผม
ให้เทียไทยคลิปเหรียญที่ซื้อหรอพี่
ผมไม่เห็นกินสัก
เมื่อกี้เดี๋ยวผมก็กินอยู่ ครับผมก็กินอยู่ละมาเหรียญน้ำกันเลยโอ้
พาเด็กน้อย ครับพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำ
พี่ผมก็มาเหรียญด้วยกันกันเลยมาโอ้ผมมีอย่างมาไทยทำมันหน่อยกัน
ไม่อยู่ตรงนี้แหละไปตรงนู้นไกล
ไม่ได้มันร้อนตรงนั้นน่ะ
เนี่ยตรงนี้นะ
ตรงนี้มันตื้น
ตรงนี้มันยิ่งร้อน
แต่ตรงนี้มันตื้นมากเลยดิ
หาหมองผมเบาพี่ มันก็เดี๋ยวผมง่ายเนาะมันมีต้นไม้เงี้ยนะทั้งหมดเนาะ
ครับ
แต่มีต้นน้ำสาเงี้ยว่าคือ
ครับ
มีแต่ FC ครับ FC มันนี่มาค้าขายดีอะไร ก็ดินกับมดใส่ตำปลา หมักหอยกับบ่มีครับเพิ่นว่า ส่งสงกรานต์นี่ขายดีหมักหอยกับมดบ่ได้ใส่หมักหอยใส่กากหมูแทนมัน <laughs> จากกันยังแซ่บคือเก่าครับ หามากินข้าวปลาจังซี่กินน้ำเด่นน้ำคลองสิมันละแซ่บเนาะตำหุ่งเนาะ ตำปลา ยับยับยับ สุดยอดเลย เอาถาดมาตาบ้านได้ครับนี่ เอาถาดมาตาบ้านเพิ่น มันมาผู้เดียวเนี่ย เตรียมตาเตรียมซ้อมมาแต่อยู่บ้านว่าจะมาเล่นน้ำคลองนั่นนะฮ้อน อยู่บ้านก็ไม่หยังเฮ็ดดอก บ้านหลังน้อยๆอยู่ทุ่งนาอากาศก็ฮ้อน หลังคาอยู่ต่ำ เฮ้ยฮ้อน กล้องนี่ก็ถ่ายยามเด็ด ถือความฮ้อนเนี่ยกัน ช่วงหน้าฮ้อนมันดินฮ้อนไว้ กล้องก็จะดับอัตโนมัติ ว่าอุณหภูมิร้อนเกินไปว่า บอกเพื่อนกล้องผมว่า
โอ้น้ำหมกยางแห น้ำอย่างแรง เล่นไม่ได้ดอก เลยต้องลอยไปตามเลย เดี๋ยวเลยตรงนี้เดี๋ยวไปเจอ